Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ลายมือของคนที่จะมีโชคด้านการลงทุนด้านการเสี่ยง หรือการเล่นหุ้น การเทรดต่างๆนะคะ ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้การเทรดทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่มีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวก็สามารถที่จะลงทุนได้แล้วนะคะ แต่ดวงจะเป็นคนที่มีโชคด้านการลงทุน ด้านการเสี่ยง เงินที่ได้มาง่ายๆ หรือไม่ เราจะมีวิธีการดูลายมือง่ายๆนะคะ ว่าเราจะมีโชคด้านการเสี่ยงหรือไม่นะคะ โชคด้านการเสี่ยงนะคะ ก็จะต้องมีสัญลักษณ์ดีๆอะไรเกิดขึ้นมานะคะ บริเวณเนิน จูปิเตอร์นะคะ หรือว่าเนิน คุณธรรมตรงนี้นะคะ เพราะว่าเนินตรงนี้เนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของความเฮงความปังนะคะ อำนาจในการตัดสินใจต่างๆด้วยนะคะ สัญลักษณ์ดีๆที่อยู่บนเนิน พฤหัสหรือว่าภาษาอังกฤษคือเนินจูปิเตอร์นะคะ Jupiter Mount เนี่ยก็ต้องเป็นประเภทดาวนะคะ หรือกากบาทก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ หรือจะเป็นอะไรอีกเป็น ตรีศูลนะคะ ตรีศูลหรือว่าสามง่ามก็ได้นะคะ สัญลักษณ์ดีๆเหล่านี้ที่อยู่บนเนินจูปิเตอร์จะช่วยทำให้การตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาดแล้วก็ค่อนข้างที่จะแม่นยำนะคะ การรับข้อมูลข่าวสารจากผู้หวังดีหรือว่ารีวิวอะไรที่เป็นข่าวดีนะคะ หรือความเป็นผู้นำต่างๆนะคะ จะเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็ดวงที่โชคดีนะคะลัคกี้เนี่ยเข้ามาในดวงชะตาจากนั้นมีเส้นอะไรอีกนะคะ ก็จะต้องมีเส้นพุธค่ะ เส้นพุธคือในเรื่องของการลงทุนนะคะ หัว คำนวณเก่งธุรกิจการค้าการมองการไกลนะคะ แล้วก็การเจรจาการสื่อสารที่ดีนะคะ ก็จะต้องมีเส้นดีๆเกิดขึ้นนะคะ ที่บริเวณเนินพุธ ยิ่งถ้าเป็นเส้นนะคะที่ ลากยาวมาแบบนี้นะคะ ก็จะยิ่งดีค่ะนะคะ หรือจะเป็นเส้นที่มาจากเนินจันทร์นะคะ เส้นที่มาจากเนินจันทร์แบบนี้นะคะ เนินจันทร์ก็คือบริเวณนี้ค่ะนะคะ แล้วลากมาแบบนี้ อันนี้คือเส้นแห่งความปังนะคะ ในเรื่องของสัญชาตญาณนะคะ ในการที่จะมองเฉียบขาดแล้วก็มีเซนส์ในการที่จะตัดสินใจเลือกสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ดีและความสำเร็จบังเกิดนั่นเองนะคะ เส้น จันทร์เส้นที่มาจากเนินจันทร์แล้วพุ่งไปยังเนินพุธนะคะเป็นเส้นสัญชาตญาณการตัดสินใจที่เฉียบขาดและถูกต้องนั่นเองนะคะก็คือเดาเก่งเดาได้ถูกนะคะมีดวงด้านการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะหรือจะเป็นเส้นนี้ค่ะเส้นที่มาจากอังคารสูงเนินอังคารสูงพุ่งไปยังเนินอาทิตย์แบบนี้นะคะอันนี้เป็นเส้นบุญเก่านะคะบารมีเก่าบุญเก่าหนุนนำให้มีโชคนะคะบุญเก่าส่งให้มีโชคดังนั้นจึงเป็นเส้นถูกหวยก็ได้นะคะเส้นถูกรางวัลลอตเตอรี่เส้นแห่งการลงทุนเส้นแห่งโชคทางด้านการเสี่ยงนะคะคือมันจะมีอะไรที่มาดลจิตดลใจทำให้เราตัดสินใจเลือกตัวนี้ทำให้เราตัดสินใจซื้อใบนี้ซื้อสิ่งสิ่งนี้แล้วมันนำโชคนำลาภมาให้นะคะก็จะเป็นเส้นนี้ การที่จะขาดไม่ได้ในเรื่องของการลงทุนนะคะลงทุนน้อยได้มากลงทุนแล้วเงินเจริญเติบโตงอกงามเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นก็จะต้องมีสามเหลี่ยมนะคะสามเหลี่ยมที่เป็นสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เกิดมาจากเส้นชีวิตเส้นสมองนะคะและเส้นวาสนาขึ้นไปแบบนี้นะคะแล้วจากนั้นก็จะต้องมีเส้น พุธนะคะพุ่งไปแบบนี้นะคะเกิดเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะเรียกว่าสามเหลี่ยมขุมทรัพย์สามเหลี่ยมที่จะทำให้เงินมากองอยู่แล้วมันเจริญเติบโตงอกงามเป็นเงินที่ใหญ่ขึ้นใช้เงินต่อเงินลงทุนแล้วได้กำไรมหาศาลนะคะยิ่งสามเหลี่ยมตรงนี้ใหญ่เท่าไหร่ก็จะยิ่งหมายถึงเงินที่จะงอกงามมากขึ้นเติบโตขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะมากเท่านั้นตามความกว้างของสามเหลี่ยมนะคะส่วนสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะจะเป็นสามเหลี่ยมแห่งการจ่ายเงินสายเปย์การใช้จ่ายถ้าสามเหลี่ยมตรงด้านนี้นะคะ ใหญ่กว่าสามเหลี่ยมตรงด้านนิ้วโป้งสามเหลี่ยมด้านนิ้วก้อยใหญ่กว่าสามเหลี่ยมด้านนิ้วโป้งแสดงว่าเป็นคนเก็บเงินเก่งกว่าจ่ายเงินแต่ถ้าสามเหลี่ยมด้านนิ้วโป้งใหญ่กว่าสามเหลี่ยมด้านนิ้วก้อยแสดงว่าเป็นคนจ่ายเงินเก่งกว่าเก็บเงินนั่นเองค่ะ ลักษณ์หนึ่งที่จะบ่งบอกว่าดวงจะเฮงจะปังจะรวยเร็วรวยแบบไม่ได้คาดหมายนะคะรวยแบบคาดไม่ถึงนั่นก็คือ เส้นที่ ดูจากบริเวณเนินเนปจูนนะคะเนินเนปจูนก็คือสามเหลี่ยมบริเวณนี้ค่ะนะคะสามเหลี่ยมบริเวณนี้คือเนินเนปจูนนะคะและถ้าภายในเนินเนปจูนนี้มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมเกิดขึ้นนะคะเกิดจากเส้นข้อมือแล้วก็อยู่ใน เนินเนปจูนบ่งบอกว่าจะมีโอกาสที่จะปังแบบไม่คาดฝันนะคะแบบคาดไม่ถึงรวยแบบคาดไม่ถึงมายังไงไม่รู้อะนะคะเงินเข้ามาแบบเร็วมากเลยอาจจะรวยจากการลงทุนแล้วได้กำไรมากก็ได้หรือรวยจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ก็ได้นะคะเส้นนี้เพราะว่าเนินเนปจูนเป็นเนินแห่งความ รวดเร็วความเฮงความปังนะคะโชคทางด้านการเสี่ยงนอกจากสามเหลี่ยมแล้วนะคะถ้าเนินเนปจูนตรงนี้มีดาวเกิดขึ้นก็ดีค่ะนะคะเพราะดาวเป็นสัญลักษณ์แห่งความมีชื่อเสียงความมั่งคั่งความอู้ฟู่นะคะไม่ว่าจะเป็นดาวหรือสามเหลี่ยมที่อยู่บนเนินเนปจูนก็ส่งผลดีต่อเจ้าชะตาในเรื่องของความเฮงความปังรวยแบบคาดไม่ถึงนะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีมากๆบนเนิน
ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel นายทารอต Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ